เปิดหลักหมื่นนะครับถามว่าเอ๊ะราคารถ 2-3 พันมันมีจริงเหรอเราบอกว่ามีจริงหลักหมื่นก็มีจริงนะครับ
มีจริง
Vios นะครับอันนี้หลักหมื่นครับหลักหมื่นรถ MG ออกราคาออกมาเป็นล้านนะครับหลักหมื่น Altis นะครับไม่ใช่รถแท็กซี่นี่ก็เปิดอยู่ประมาณ 10,000 20,000ครับอันนี้หลักหมื่นครับพี่เกียร์ออโต้นะฮะราคาไม่สูง
อืม ราคาไม่สูงครับ
อีซูซุโก
ครับเพียบเลย
เมื่อวานพี่ไปเช็คนะครับล่าสุดอีซูซุนะครับอยู่ในรายการสต็อกของ
ครับ
SIA ทั้งหมด 1,300 คัน
โอ้โห
1,300 คันนี่มีแต่รถพวกนี้
ปีใหม่ๆ
ตัวปัจจุบันโฉมปัจจุบันนะครับจริงๆเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะฮะเป็น
อืม ครับ
Isuzu D-Max ตัวออโต้ Cab 4 Highlander
ครับ
หน้าตัว Minor Change ละตัวใหม่ละนะครับเป็นตัว Z นะครับเป็นเกียร์ออโต้อยู่ด้านบนเดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะฮะระหว่างนี้นะครับเราไปดูนะครับ
ครับตัวใหม่ตัวใหม่ ครับ รถที่จะเข้าประมูลวันจันทร์
รถ ที่จะเข้าร่วมประมูลนะครับในวันจันทร์ที่
7
เร็วเหมือนกันนะตุลาพฤศจิกาอีก2 เดือนกว่า
โบนัสออก
จะหยุดแล้วจะหยุดยาวแล้วปีใหม่แล้วโบนัสออกด้วยนะครับโอเคไป
อ๋อมีไว้ <laughs> ในหัวผมมีแต่โบนัสอย่างเดียวตอนนี้
<laughs> นี่ Isuzu D-Max Cab 4 ตัวนี้ก็ถูกละตัว
ใช่
S นะครับตัวนี้เปิดอยู่ไม่ถึง
สีขาวนะ
300,000 ละนะฮะ
ล้อกระทะนะแต่ยางนี่ก็ตามนี้ลูกค้า
เขาเรียกว่าออปชั่นเดิมๆ
เออ
อันนี้ซื้อคันนี้ไปเราแถมลมยางให้ด้วยนะครับ
ไม่งั้นออกไม่ได้
แน่นอน เอาไปได้
ไม่น้อยนะ
MG เป็นรถที่ถูกจริงๆ
ถูกจริง
ใครอยากได้รถสภาพปีใหม่ๆนะครับปีใหม่ๆออปชั่นดีๆ
อืม
บอกเลยต้อง MG Z
MG
MG เลยนะ ZS
ZS ZS ใช่เหรอ
Extender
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 ว่าหลอกผมก็มึนๆด้วย
Extender นะครับตัว Double Cab ตัว Grand ก็คือตัวสูงถ้าเป็นพวก Isuzu ก็เป็น Highlander Toyota ก็เป็น Prerunner Ford ก็ Highlander นะครับ
ใช่
แต่ละรุ่นก็จะมีศัพท์
ไม่เหมือนกัน
ของเขาไม่เหมือนกันนะครับ เชฟเป็นรถที่ราคาโคตรถูกเลย
ใช่ถูกมากตอนนี้
แล้วได้ปีใหม่ๆปี15 16เปิดอยู่ 8-9 หมื่น
ครับ
ปี12 13นะครับเปิดอยู่ 5-6 หมื่น
ถูกลงมาอีก
นี่คนนี้คนหาเยอะ XL7 นี่ผมบอกเลยเป็นรถครอบครัวเป็นรถที่แบบน่าใช้มาก3ไปปลาย4ต้นๆแหละตัวเนี้ยอันนี้สภาพสวยน่าใช้เป็นรถครอบครัวนะครับ
น่าใช้ครับ น่าใช้ ไซส์กระทัดรัด
แล้วก็นี่เลยสนใจสักคันไหมอันนี้เป็น mini food truck นะฮะ
ครับ
เรียกว่าเป็นรถยอดนิยมเปิดอยู่แสนกว่าบาทอยากให้เห็นข้างในว่ามันมีอะไรโอ้อันนี้ไม่มีเคาน์เตอร์บาร์อันนี้เป็นออปชั่นช่องเก็บของนะครับแล้วก็มีไฟหน้าร้านขายอยู่2ปลายเราขายอยู่แสนต้นๆไม่มี 2คันจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ
น่าจะแต่งมา ครับ
มี2คัน
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ครบเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เป็นวางหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับมีไฟด้วยอันนี้น่าจะขายกลางคืนด้วยนะครับมีพัดลมรถแบบนี้มันดีมากไงโกหนึ่งไม่ต้องเสียค่าเช่าขับไปจอดตรงไหนก็ขายได้ก็ไปติดสติกเกอร์ร้านเอา
อืม หม้อต้ม ครับ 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 ใช่
เปิดหลักหมื่นนะครับแต่ขายถามว่าเอ๊ะราคารถ 2-3 พันมันมีจริงเหรอเราบอกว่ามีจริงหลักหมื่นก็มีจริงนะครับแต่ว่าถ้ารถหลักหมื่นเนี่ยหมื่นสองหมื่นเนี่ยมันจะมีพวกค่าดำเนินการพวกแวตก็ไม่เยอะเท่าไหร่เบ็ดเสร็จแล้วกำเงินมา
มีจริง
50,000 ได้ขับรถกลับแน่นอนอ่ะไปดู
ได้ขับอยู่แล้ว
Vios นะครับอันนี้หลักหมื่นครับหลักหมื่นรถ MG ออกราคาออกมาเป็นล้านนะครับหลักหมื่น Altis นะครับไม่ใช่รถแท็กซี่นี่ก็เปิดอยู่ประมาณ 10,000 20,000ครับอันนี้หลักหมื่นครับพี่เกียร์ออโต้นะฮะราคาไม่สูง
อืม ราคาไม่สูงครับ
ว้ายพี่ผมเลิกแล้วครับพี่ไม่เอาแล้วครับเลิกแล้วครับ
ที่อื่นอย่าพูดอย่างนี้นะ
ได้ต่อย <laughs> เมื่อกี้ยังเย็นๆอยู่เลยที่เริ่มร้อน
ร้อนร้อนหนาวหนาว
<laughs> ร้อนๆหนาวๆ โซนนี้หลักหมื่นหมดเลยนี่
น่าซื้อน่าซื้อลูกค้าน่าซื้อน่าซื้อเลย
FB รีวีโก้นะครับตัว Double Cab
อืม
นี่รถหมื่นเดียวสันนีโอหมื่นเดียวเกียร์ออโต้ด้วย
เขาเปลี่ยนไฟมาเลี่ยมเลยนะหลักหมื่นแน่นอน
นะครับแล้วก็จะเป็นวีออสหลักหมื่นคันนี้ 58,000 เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะคือรถอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยไดสตาร์ทชำรุดแน่นอนมันก็สตาร์ทไม่ติดแหละครับแต่ก็ต้องคำนวณก่อนว่าเอ๊ะไดสตาร์ทมันราคาเท่าไหร่
ใช่คำนวณค่าซ่อม
ไปที่อู่บางอู่บอก
อืม
4,000 บางอู่บอก 3,000 บางอู่บอก
อืม
2,500 ถ้าซีซีกันหน่อยก็เหล้า3 ขวด
อันนี้พี่ซีอ่ะ
<laughs> สรุปกลางๆแล้วกันครับประมาณ 2,500 ไดสตาร์ทคันนี้ไม่เกินแสนแน่นอนที่ผมบอกนี่เดี๋ยวเอาปิดท้ายปี
อืม ครับ
2023 เป็น Highlander 1.9
กระจังหน้าเขาจะเรียบๆลูกค้าจะไม่มีเขี้ยวแล้วเหมือนตัวเก่า
ใช่ตัว Z แต่ว่าสวยนะพี่ชอบไฟมันคันนี้น่าจะเปิดอยู่ประมาณเลข
สวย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 
6 ป้ายแดงก็ล้านนะครับตัวนี้เป็นล้านเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัว Z สีขาวแม็กเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะฮะบันไดข้างมาครบ
ครับ ตัวสูงเนาะ อันนี้เกรด A แน่นอนนะพี่
A เลยสีขาวมุก
รถกระหน่ำรถบรรทุกลานประมูล SIA ประมูลรถบรรทุกที่เยอะที่สุดในประเทศไทย ที่สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลรถบรรทุก 10 ล้อ หางพ่วงกัวลากมากกว่า 1,000 คันต่อสัปดาห์ ครบทุกรุ่นทุกราคาที่คุณต้องการ อาทิ รถบรรทุก 6 ล้อตู้ประตูฮีโน่ FG 8J ราคาเปิด 414,000 บาท รถบรรทุก 10 ล้อ Isuzu FVM 240 ราคาเปิดประมูลเพียง 729,000 บาท และยังมีรถอื่น ๆ อีกมากมาย ประมูลทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 10:10 น.เป็นต้นไป ที่สยามอินเตอร์การประมูลสำนักงานใหญ่ สนใจเข้าชมรถบรรทุกก่อนเข้าประมูล ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 02-119-7111 หรือทักไลน์มาก็ได้ที่ line @sia.co.th สาย10ล้อรถบรรทุกห้ามพลาดกับการประมูลรถบรรทุกที่เยอะที่สุดในประเทศไทย